ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเปรียบเทียบอีโคคาร์ที่มาร้อนแรงที่สุดแห่งปีในตอนนี้นะครับ นั่นคือ Yaris ATIV ซึ่งมียอดขายอันดับหนึ่งในอีโคคาร์เมืองไทยนะครับ และผู้ท้าชิงใหม่นะครับท่านผู้ชม MAZDA 2เครื่องยนต์ 1.3 Skyactiv G ซึ่ง 2 รุ่นที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบในวันนี้คือ Yaris ATIV จะเป็นรุ่น Premium Luxury ราคา 699,000 บาท และ MAZDA 2 นะครับเครื่องยนต์ 1.3 SP ราคาที่ 730,000 บาท ซึ่ง MAZDA 2 จะแพงกว่านะครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันที่ Yaris ATIV กันดีกว่าครับ มิติตัวรถความยาวที่ 4,425 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,740 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,480 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น ground clearance 160 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 4.8 ความจุถังน้ำมัน 40 ลิตร ตัวนี้ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว ตัวนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 94 แรงม้า 110 นิวตันเมตร ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI ตัวนี้เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้า ส่งกำลังเครื่องยนต์เป็นแบบ Super CVTi พร้อม Single Tire Shift ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ยางมีขนาด 195 60 R16 ตัวนี้ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว พวงมาลัยเป็นแบบ Power ESP นะครับท่านผู้ชม ไฟหน้าเป็นแบบเลดไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding เสาอากาศนะครับ เป็นแบบครีบฉลามหรือว่า shark fin กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบชีทเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเป็นมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับท่านผู้ชม จอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ MID แบบจอสี TFT ขนาด 7 นิ้ว พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางสูงต่ำและใกล้ไกล ระบบ Smart Entry และ Push Start ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed มาพร้อม Stop and Go ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Hold กุญแจรีโมท เครื่องเสียงวิทยุ FM AM หน้าจอขนาดสัมผัส 9 นิ้ว ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า USB ด้านหน้า ระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลง ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto จำนวนลำโพงเป็นแบบ 6 ตำแหน่ง เป็นเครื่องเสียงของ Pioneer สวิตช์เลือกการขับขี่ได้ 3 แบบ Eco Normal และ Sport ช่องต่อนะครับ ไฟฟ้า 12 โวลต์ บริเวณคอนโซลหน้า ช่องต่อ USB นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้ ระบบส่องสว่างนะครับภายในห้องโดยสาร ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า โอ้โห ถือว่าให้มันดีมากเลยนะครับ มาดูระบบความปลอดภัยของ Yaris ATIV บ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง กล้องมองภาพรอบคัน PVM Panoramic View Monitor กล้องบันทึกหน้ารถ สัญญาณเตือนหน้าหลังนะครับเรียกว่าเซ็นเซอร์นั่นเอง เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะให้มา 2 ตำแหน่ง ด้านหลังให้มา 4 ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ไฟเบรกรุ่น3เป็นแบบ LED สัญญาณไฟฉุกเฉิน เวลาเบรกกระทันหัน ESS Emergency Brake Signal ระบบ Central Lock ระบบไล่ฝ้าที่กระจกหลัง ระบบป้องกันล้อล็อก ABS Anti Lock Brake System นะครับท่านผู้ชม ระบบกระจายแรงเบรก EBD Electronic Brake Force Distribution ระบบเสริมแรงเบรก BA Brake Assist ระบบควบคุมนะครับการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC Traction Control System ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน HAC Hill Start Assist Control ระบบช่วยเตือนมุมอับที่กระจกมองข้าง BSM Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง RCTA Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ AHB Automatic High Beam ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับ LDA Lane Departure Alert ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว Front Departure Alert ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี ถุงลมนิรภัยนะครับ คู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมให้มา 6 ใบนะครับ จุดยึดสำหรับเด็ก ISOFIX เข็มขัดคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัยเบาะหลัง ระบบกุญแจ Immobilizer ระบบเตือนการโจรกรรม TDS นี่คือระบบความปลอดภัยทั้งหมดของ Yaris ATIV รุ่น Premium Luxury นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าให้ PM 2.5 นะครับ ให้มาถือว่าดีมากๆ และลำโพงให้ 6 ตำแหน่งเป็นของ Pioneer ด้วยนะครับ มาดูผู้ท้าชิงกันบ้างนะครับ MAZDA 2 ครับ MAZDA 2 นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv G 1.3 แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว แรงม้าสูงสุด 93 แรงม้า 123 นิวตันเมตร ระบบน้ำมันจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ Electronic Direct Injection ระบบความจุถังน้ำมันนะครับ 35 ลิตร ประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมได้นะครับ น้ำมันเบนซินและสารตะกั่วหรือแก๊สโซฮอล์ออกเทน 95 E10 E20 ระบบคันเร่งนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า ระบบเกียร์ Skyactiv Drive นะครับ อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม manual mode นะครับ ตัวนี้ถือว่ามี manual มาให้ด้วยนะครับ ระบบควบคุมสัตว์นะครับขออภัยครับ ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่ขั้นสูง GVC Plus ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop และประหยัดพลังงาน iElube ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ Sport Paddle Shift โอ้โห อันนี้ถือว่าให้มากกว่านะครับ ให้มากกว่า TOYOTA เลย TOYOTA ไม่มี Paddle Shift นะครับ แต่ MAZDA 2 มี ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ส่วน TOYOTA นะครับ ให้ดิสเบรก4ล้อถือว่าตรงนี้ MAZDA 2 แพ้ TOYOTA นะครับท่านผู้ชม ระบบกันสะเทือนนะครับ อิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงอันนี้สลับด้านหน้า ด้านหลังเป็นแบบกึ่งอิสระ torsion beam นะครับ ขนาดยาง 18565 R15 ส่วน Yaris ATIV นะครับ ให้ขอบ 16 นิ้วนะครับท่านผู้ชม ถือว่า Yaris ATIV เนี่ยให้มาใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชมนะ มาดูมิติตัวถังของรถกันบ้างนะครับ ความยาวของรถอยู่ที่ 4,355 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,470 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นหรือว่า ground clearance นะครับ 140 มิลลิเมตร อันนี้ถือว่า Mazda 2ต่ำกว่า Yaris ATIV นะครับ นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ 4.7 ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ไฟส่องสว่างสำหรับเวลาขับกลางวันนะครับ Lane Signature นะครับ Daytime Running Lamp ระบบไฟหน้าปรับระดับอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจังหน้านะครับ กระจกหน้าเป็นแบบลดเสียงรบกวน หลังคาและกระจกเป็นแบบสีดำนะครับท่านผู้ชม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ปลายท่อโครเมียมนะครับ ตัวนี้เสาอากาศเป็นแบบฝังที่กระจกนะครับ ส่วน Yaris ATIV นะครับ เป็นแบบครีบฉลามหรือ shark fin นะครับ Yaris ATIV ได้เท่กว่านะครับท่านผู้ชม เบาะนั่งด้านหน้านะครับสำหรับคนขับ ตัวนี้ Mazda 2ปรับได้6ทิศทางปรับไฟฟ้าด้วยนะครับพร้อม Memory Seat 2จุด ส่วน Yaris นะครับ ATIV ปรับมือนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ถือว่า Mazda 2ให้เยอะกว่านะครับท่านผู้ชมนะ Mazda 2ให้เยอะกว่า มาตรวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับ ส่วน Yaris ATIV เนี่ยอัตโนมัติเหมือนกัน แต่เขาจะมี PM นะครับกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วย Yaris ATIV เนี่ยได้เปรียบนะครับ เพราะว่ามีกรองฝุ่น PM 2.5 พวงมาลัยปรับระดับด้วยสี่ทิศทางนะครับ ถือว่าให้เท่ากันนะครับท่านผู้ชม หน้าจอสี Center Display นะครับ แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ส่วน Yaris ให้ 9 นิ้ว Yaris ให้ใหญ่กว่านะครับ ระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ส่วน Yaris ATIV ยังใช้เสียบสายอยู่นะครับท่านผู้ชม ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่านบลูทูธลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับ Yaris ATIV ก็ 6 ตำแหน่งนะครับ แต่ Yaris จะได้แบบ Pioneer นะครับท่านผู้ชม Yaris ATIV เครื่องเสียงดีกว่านะครับ ช่องเชื่อมต่อ USB และ AUX ช่องจ่ายไฟสำรอง 12 โวลต์ ช่องใส่ SD card สำหรับระบบนำทาง Navigator อุปกรณ์แท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ แบบ Wireless Charger นะครับ Yaris ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะ มาถึงระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Smart Keyless Entry ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button นะครับ กุญแจ Immobilizer และสัญญาณการขโมย ระบบแสดงภาพนะครับ360องศากล้องนะครับ View Monitor นะครับท่านผู้ชมก็ให้มาเหมือนกันแต่ว่า Mazda 2ให้ 7 นิ้วนะครับ Toyota ให้ 9 นิ้ว Toyota จะได้มุมมองที่ใหญ่กว่านะครับ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้ให้เท่ากันนะครับ HBC High Beam Control นะครับ ตัวนี้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ MRCC Mazda Radar Cruise Control นะครับ อันนี้ Yaris ATIV ก็มี Adaptive Cruise Control นะครับ Yaris จะมี Stop and Go ด้วยนะครับ มาถึงจุดหยุดนิ่งเลย ส่วน Mazda ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถือว่า Yaris ได้เปรียบนะครับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ ตัวนี้ SBS Smart Brake Support นะครับ ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน LDWS Lane Departure Warning System นะครับ โอ้ระบบความปลอดภัยไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติแบบ Advanced นะครับ ระบบเตือนเมื่อมีรถจากมุมอับสายตานะครับ ABSM Advanced Blind Spot Monitor นะครับ ตัวนี้ระบบเตือนเมื่อมีรถนะครับ เวลาถอยหลังนะครับ RCDA Rear Cross Traffic Alert ระบบป้องกันล้อล็อกเป็นแบบ 4W ABS นะครับ พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD Electronic Brake Force Distribution ระบบเสริมแรงเบรก BA Brake Assist นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล TCS Traction Control System ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ DSC Dynamic Stability Control ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ESS Emergency Signal System ถุงนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ย Mazda 2ให้ 2 ใบนะครับ คือคู่หน้า ส่วน Yaris ATIV ให้ 6 ใบนะครับ คู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลม พวงมาลัยนะครับ ยุบตัวตามการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ และแป้นเบรกเนี่ยยุบตัวได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆครับ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน จุดยึดสนับเบรก ISOFIX เซนเซอร์ถ้าเป็น Yaris ATIV จะให้ด้านหน้า2ครับ ส่วน Mazda 2ให้ด้านหน้า4ด้านหลัง4นะครับ Yaris ATIV จะให้แค่ 6 ตำแหน่งนะครับ ส่วน Mazda 2ให้ 8 นะครับ คือหน้า 4 หลัง 4 ตัวนี้ Mazda 2ได้เปรียบนะครับสำหรับเซนเซอร์นะครับ ไฟเตือนการคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่ทุกตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม เข็มขัดนิรภัยด้านหน้า 3.2 ตำแหน่งปรับระดับได้ เข็มขัดนิรภัยด้านหลัง 3.3 ตำแหน่งนะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ คานเหล็กเสริมการกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ และด้านหลัง ตัวนี้ถือว่า Mazda 2และ Yaris ATIV เนี่ยจะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าหาจุดเด่นของ Yaris ATIV ก็จะมีกรองฝุ่น PM 2.5 และ Adaptive Cruise Control เขามาพร้อม Stop and Go ด้วยนะครับ ถือว่า Yaris ATIV นี่ให้มาดีมากๆครับ แต่ Mazda 2 ก็มีข้อเด่นของเขาเหมือนกันครับ ก็คือมีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้นะครับ แท่นชาร์จแบบไร้สายเขาให้มาแล้วก็ Yaris ATIV เขาก็จะมี Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ถือว่าดีคนละแบบนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนราคาย้ำอีกสักรอบนะครับ ถ้าเป็น Yaris ATIV Premium Luxury นะครับ 699,000 บาท ถ้าสีขาวมุกก็เพิ่มเงินนะครับ 7,000 นะครับสำหรับ Yaris ATIV ส่วน Mazda 2 นะครับ รุ่น SP เครื่องยนต์ 1.3 นะครับ เบนซินราคาอยู่ที่ 703,000 นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ